เรากับแฟนอยู่บ้านเดียวกันมา 3 ปีละ อยากรู้ไหมล่ะว่า type golden pair แบบพวกเรา เคยหัวเสียเกี่ยงกันทำงานบ้านป่ะ เบนรู้กันนะ ความเป็น ENFP ของนาง ความไม่เป็นระเบียบเอยความรกเอยแต่นางก็เป็นคนรักสวยรักงาม มือจะด้านผิวจะเสียเปื้อนสารเคมีไม่ได้เลย แล้วแบบนี้ใครทำงานบ้านล่ะ ให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกันนะ ด้วยความขี้เกรงใจของ type ENFP เนี่ย ถึงงานจะยุ่งนางก็เสนอตัวมาช่วยตลอด แต่เราก็บอกไม่เป็นไร เดี๋ยวมือเสีย เอาจริงๆ ก็กลัวเกะกะแหละ กลัวทำของพังด้วยมาวันหนึ่งทนไม่ไหวแล้วโว้ย นี่มัน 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 ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดบ้านออร์แกนิก ทำจากน้ำหมักสับปะรดผ่านการทดสอบการระคายเคือง ไม่มีสารเคมีมั่นใจว่าถนอมมือแน่ ไปเลยจ้ะ ไปเลยจ้ะ จัดการจ้ะ ถุงมือไม่ต้องใส่แล้วนะ เท่านี้ก็ทำให้ยาย ENFP ผู้รักสวยรักงามคนนี้ มั่นใจที่จะช่วยงานบ้านได้แล้ว
ใครมีเคล็ดลับดีๆที่ช่วยให้งานบ้านกับแฟนราบรื่นแชร์กันมาได้เลยนะ